สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม กับช่องบอลจัดเต็มนะครับเดินทางเข้าสู่สิ้นปี นี้แล้วนะครับก็สวัสดี วันคริสต์มาส Merry Christmas คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันอังคารมีโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์และประเทศไทยของเราตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับเรียกว่าเย็นกันทั่วประเทศอากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพใส่เสื้อหนาๆ นะครับห่มผ้านะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นไข้เจ็บคอนะครับเพิ่งดีขึ้นมากลับมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังได้วันนี้พรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ก่อนจะเข้าสู่สิ้นปี นะครับห้าตัวห้าคู่ครับพรีเมียร์ลีกวันนี้ผมจัดคัดมาให้ทั้งหมดเลยพรีเมียร์ลีกที่เตะกันนะครับเรียกว่าเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ที่ไม่ได้เตะดึกนะครับไล่ไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็คู่สุดท้ายตีสามนะฮะเปิดคู่แรกครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับฟอเรสต์คู่ที่สองบอร์นมัธเจอกับฟูแล่มคู่ที่สามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์คู่ที่สี่เบิร์นลี่เปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลและสุดท้ายไฮไลท์เตะดึกที่สุดตีสามครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับมาดูบอลให้มีความสุขครับในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะฮะอยู่ฝั่งไหนได้เปรียบที่สุดในแง่ของการลงทุนเราไปดูและวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเปิดฟุตบอลตัวแรก <coughs> เตะเร็วที่สุดครับนิวคาสเซิลน็อตติงแฮมฟอเรสต์ในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกควบอืมราคาน่าสนใจนะครับเพราะว่านิวเนี่ยสะดุดมาเยอะให้เราเห็นแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับฟอร์มการเล่นเนี่ยเจ้าบ้านนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดเตะสิบแปดมียี่สิบเก้าคะแนนส่วนฟอเรสต์หนีตกชั้นนะครับแต่ว่าก็อยู่ในโซนที่เรียกได้ว่าพอหายใจหายคอได้นะครับอยู่อันดับสิบเจ็ด ก็ควรจะรีบกระเตื้องให้ดีกว่านี้เหมือนกันสามแต้มหนึ่งแต้มของเขาตอนนี้คือสำคัญทุกแต้มจริงๆสำหรับฟอเรสต์เนี่ยอยู่ที่อันดับสิบเจ็ดเตะสิบแปดมีสิบสี่คะแนนห่างกับลูตันทาวน์ที่อันดับสิบแปดเนี่ย เพียงสองคะแนนเท่านั้นเองแล้วลูตันทาวน์เนี่ย โปรแกรมเตะน้อยกว่าด้วยหนึ่งแมตช์นะครับ มาดูไลน์อัพคาดการณ์ครับนิวคาสเซิลก็ตอนนี้ต้องการเดินหน้าเก็บสามแต้มเต็มที่แล้วเพราะว่าตกรอบยูฟ่ามาด้วยนะครับเกมล่าสุดก็สะดุดอีกนะฮะ ไลน์อัพคาดการณ์ของนิวคาสเซิลครับดูบราฟกาผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายขวาลิฟราเมนโตทิปเปียเซนเตอร์บอตแมนแชร์มิดฟิลด์ลองสตาฟเมลลี่กิมาไรส์แนวลุกกอร์ดอนอัลไมรอนอิซัก ส่วนทางด้านทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งเชอร์เนอร์ผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายขวาทอฟโลวิลเลียมเซนเตอร์เป็นเนียกาเต้กับมูรินโด มิดฟิลด์ครับมังกาล่ายาเตสแนวรุกโอริกี้แอนโทนีเอลังกาเบนกิบไวและวูดกินเป็นหน้าเป้า สถิติในการเจอกันนิวคาสเซิลชนะสี่ฟอเรสต์ชนะสามเกมห้าเกมล่าสุดนิวคาสเซิลไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แพ้สี่เกมเลยนะครับชนะเป็นแค่เกมเดียวแค่นั้นเองส่วนฟอเรสต์ไม่ชนะใครแพ้สี่เสมอหนึ่งเกมผมจะบอกคุณผู้ชมที่ดูช่องผมตลอดนะครับจะรู้เลยว่าถ้าวันไหนเนี่ยฟังผมวิเคราะห์นิวคาสเซิลแล้วนิวคาสเซิลได้เล่นในบ้าน ผมแทบไม่ให้สวนเลยนะครับ นิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นในบ้านเก่งเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกนะครับคือ โหดมากๆนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าได้เล่นในบ้านเหมือนตีบวกถ้าใน ในเกมเนี่ยเขาจะเรียกว่ามี buff แบบนี้ได้เลยนะครับดังนั้นวันนี้นิวคาสเซิลผมมองว่าต้อง รีบชนะนะครับทั้งรีบเก็บคะแนนแล้วก็รีบเอาใจแฟนบอลสะดุดเยอะแล้วนะช่วงนี้นิวคาสเซิลครับ ทุบแน่นอนในบ้านนิวคาสเซิลคู่แรก ต่อไปจะเป็น ทีมที่ใกล้เคียงกันครับฟอร์มการเล่นบอร์นมัธกับฟูลแลมนะฮะเจอกันในวันนี้ก็ ราคาเป็นราคา สี่จุดสองห้า ปปครับ เอ่อฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธอันดับสิบสองเป็นฝั่งต่อนะถ้าแบบนี้นะครับ สำหรับฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันมากจริงๆบอร์นมัธ อ่าอยู่ที่อันดับสิบสองนะครับฟูลแลมอันดับสิบสามแต้มห่างกันแค่คะแนนเดียวกันนั่นเองบอร์นมัธยี่สิบสองฟูลแลมยี่สิบเอ็ดแต่ว่าบอร์นมัธเนี่ยเตะน้อยกว่าหนึ่งเกม ก็พูดง่ายๆบอร์นมัธฟอร์มดีกว่านั่นแหละเล็กน้อยครับไม่ไม่เยอะวันนี้ใส่หนักจัดเต็มแน่ๆครับบอร์นมัธฟอร์มของกองหน้าดีมากๆนะครับในทุกตำแหน่งคลายเวิร์ดทเวเนียบิลลิง อ่าโซลันกี้นะครับเนี่ยเห็นไหมว่า หน้านะครับกองหน้าของบอร์นมัธเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะก็ถ้าใครเจอก็ ทีมใหญ่ก็เสียวกันมาเยอะแล้วครับในขณะที่ฟูลแลมก็กลางๆครับไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่จนเละเทะนะครับถือว่าเป็นทีมกลางตารางที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะทั้งสองทีมเลยสถิติในการเจอกันในบอร์นมัธชนะสี่เสมอสี่และฟูลแลมชนะหนึ่งเกมห้าเกมล่าสุดบอร์นมัธฟอร์มดีแบบสุดตีนมากจริงๆครับชนะสี่เสมอหนึ่งเกมมีผลงานแบบสุดตีนโดยการบุกไปทุบยูไนเต็ดถึงสามประตูต่อศูนย์ด้วยส่วนฟูลแลมก็ชนะสามแพ้สองเกมครับในห้าเกมล่าสุดโหบอร์นมัธตอนนี้คือฟอร์มเดือดมากๆเลยจริงๆเล่นในบ้านด้วยวันนี้ก็วางบอร์นมัธทุกราคาเลยนะฮะสำหรับคู่ที่สองของเรา ไปกันต่อครับ เชฟยู เปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์ครับโอ้โหมาครับ บวยเจออันดับสิบแปดนะวันนี้ก็ ราคา ศูนย์จุดสองห้า ปป เป็นฝั่งของเชฟฟิลด์ต่อใส่ลูตันทาวน์นะฮะอืม ฟอร์มการเล่นเนี่ยเจ้าบ้านเป็นบวยอยู่เตะสิบแปดมีเพียงแค่เก้าคะแนนแค่นั้นเองลูกได้เสียติดลบไปถึงสามสิบเอ็ด ส่วนลูตันทาวน์เตะสิบเจ็ดเกมมีสิบสองคะแนน ฟอร์มดีกว่าเชฟยูนะครับเตะน้อยกว่ามีคะแนนมากกว่า ก็วันนี้ใส่หนักจัดเต็มแน่นอนครับเป็นทีมอีกผมว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูเหมือนกันนะทั้งสองทีมนี้ฟอร์มแย่ทั้งคู่ครับแล้วก็ เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา มองว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจะตลกตลกดูสนุกสนุกนะฮะอาจจะสเปซสปะเละเทะหน่อยนะ สถิติในการเจอกันเท่ากันเลยฮะฟอร์มในการเจอกัน head to head ในการเจอกันเนี่ยเรียกว่า เจอกันสี่เกมนะครับเชฟยูเจ้าบ้านชนะหนึ่งเสมอสองและลูตันชนะหนึ่ง ห้าเกมล่าสุดเชฟฟิลด์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมลูตันทาวน์ชนะสองแพ้สามเกมครับคือเกมล่าสุดของเขาเนี่ยคือแผงฤทธิ์กันมาทั้งคู่โดยเจ้าบ้านเชฟยูบุกไปเสมอวิลล่าได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะวิลล่าฟอร์มดีมากครับเป็นหมามืดลุ้นแชมป์ในปีนี้ ส่วนลูตันทาวน์เนี่ยเปิดบ้านกดนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบงงๆก็วันนี้มาเจอกันครับอืมส่วนตัวผมยังชอบลองลูตันนะด้วยราคาผมมองว่าลูตันไม่แพ้แล้วก็สูงต่ำยังไม่ชอบเท่าไหร่ลองลูตันดีกว่าครับมองว่าเจ้าอ่าเจ้าบ้านวันนี้ ห่วยกว่าแย่กว่าจริงๆมองว่าลูตันเต็มที่ไม่แพ้แล้วก็อาจจะเฉือนเซอร์ไพรส์ชนะเชฟฟิลด์ได้เลยนะครับ เอาละฮะไปกันต่อต่อไปจะเป็นคู่ที่เรียกได้ว่ามี คนมีแฟนบอลจับตามองเยอะที่สุดแล้วนะครับอ่ะไม่เยอะที่สุดนะครับรองจาก คู่คู่ดึกนะฮะคู่นี้ก็แฟนๆหงเยอะครับแล้วก็นัก เรียกว่านักลงทุนเนี่ยโอ้โห คือฟอร์มลิเวอร์พูลแบบนี้ครับยิงมันเล่นแบบสนุกนะครับเอาใจแฟนบอลเต็มที่แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเที่ยงคืนครึ่งครับนะมาดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะทุบหรือเปล่าดูให้ลึก ถึงไส้ในกันเลยครับสำหรับคู่นี้เบอร์ลี่ครับรองบวยครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้ลิเวอร์พูลมาต่อหนึ่งลูกควบนะฮะ ต่อได้ว่าสะใจพวกเรามากๆสูงต่ำเปิดมาสามลูกควบ ฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านเบอร์ลีรองบวยครับเตะสิบแปดมีสิบเอ็ดคะแนนส่วนลิเวอร์พูลปีนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวครับเตะสิบแปดมีสามสิบเก้าคะแนน line up คาดการเบอร์ลี่จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับแทรฟฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายขวาเทเลอร์วิตินโยเซนเตอร์เป็นเบเยอร์กับโอเชีย มิดฟิลด์จอชบราวน์ฮิลครับเบช แนวรุกโอโดเบิร์ตเทรสซอร์แอมดูนี่และหน้าเป้าเป็นฟอสเตอร์ส่วนลิเวอร์พูลจะมาในแผน สี่ สาม สาม อาริซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายขวาโกเมสอาโนเซนเตอร์เป็นคอนซาฟานได มีนักเตะเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลนะทางด้านของแผงหลังนะล่าสุดซีมิคัสมีอาการบาดเจ็บอีกโรเบร์ตสันเจ็บอยู่ ก็แน่อาจจะ ใช้เด็กๆแทน ส่วนมิดฟิลด์กาเวนแบดสบอสไลเอนโดฟอร์มกำลังดีมากๆแนวรุกนุนเยสซาร่า โคดิกักโปครับ สถิติในการเจอกันเบอร์ลี่ชนะเป็นแค่สองเกมเสมอสองลิเวอร์พูลชนะไปถึงสิบเกม ห้าเกมล่าสุดเบอร์ลี่ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนลิเวอร์พูลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมครับลิเวอร์พูลต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆนะฮะตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกมรับตอนนี้ก็ได้อาริซงเบเกอร์กลับมาแล้วด้วยนะผู้รักษาประตูครับมิดฟิลด์ที่กำลังมั่นใจสุดรวมไปถึงเกมรุกที่พร้อมทะลวงไส้ ยัดความพ่ายแพ้ให้คู่ต่อสู้นะครับลิเวอร์พูลต้องบอกว่า ถึงแม้คนจะแช่งเยอะแฟนแมนยูแช่งเยอะแต่โอ้ลิเวอร์พูลตายยากจริงๆเล่นกันด้วย passion เล่นกันด้วยแท็กติกที่โหดมากๆของเยอร์เกนคล็อปและความหื่นกระหายของนักเตะ ที่ แทบจะไม่ลดน้อยลงเลยตั้งแต่ได้แชมป์ยูฟ่าได้แชมป์ลีกมา สุดตีนครับยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยที่ได้ชมได้ดูฟุตบอล ในรูปแบบที่อยากดูนะครับในรูปแบบที่ดูแล้วมีความสุขสนุกไปกับเกมฟุตบอล นะฮะยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลจริงๆครับซึ่งแฟนแมนยูเนี่ยก็เรียกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็น ไม่มีเลยแหละ หนึ่งลูกควบวันนี้นะครับถึงแม้ว่าผมตัวผมเอง จะเป็นแฟนแมนยูแต่ก็ต้องวิเคราะห์ด้วยความซื่อสัตย์สัตย์จริงและเป็นกลางผมมองว่าลิเวอร์พูลวันนี้นะครับลุ้นแชมป์เต็มตัวต้องทุบเบอร์ลี ทุกกรณี หนึ่งศูนย์ มีแน่นอนครับลุ้นทุบ สองศูนย์ สามศูนย์ เลยเพราะว่า ก็ถ้าชนะนะครับลิเวอร์พูลจะขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแล้วก็เรื่องลูกลูกได้เสียนะครับควรจะยิงเยอะๆ เพื่อที่จะมีลูกได้เสียที่เยอะกว่าอาร์เซนอลที่เยอะกว่าแมนซิตี้นะครับเพราะว่าแต้มมันใกล้กันมากจริงๆ ถ้าแต้มมันเท่ากัน จนจบฤดูกาลเนี่ยต้องไปวัดกันที่ลูกได้เสียซึ่งจะสำคัญมากๆนะครับดังนั้น ยิงเยอะยิ่งดีก็ต่อลิเวอร์พูลไปผมมองว่าถล่ม นะครับ และคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับต้องเรียกได้ว่าเป็นคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนนี้เลยก็ได้ครับเตะดึกนิดนึงนะฮะกูไม่เข้าใจคู่แบบนี้มึงเอามาเตะดึก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่าครับโอ้โหอะไรครับราคาเสมอนะวันนี้ราคาเสมอราคาเสมอแบบนี้ผมบอกเลยว่า แมนยูแฟนแมนยูอาจจะพอได้ลุ้นอ่านะครับแฟนแมนยูจะพอได้ลุ้นครับมาดูกันฮะฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับแปดเตะสิบแปดเกมมียี่สิบแปดคะแนนเหมือนจะไม่ได้แย่แต่บอกเลยว่าโคตรเหี้ยนะครับทีมอย่างแมนยูนี่นะทีมที่มีแฟนบอลเยอะที่สุดในโลกครับลูกได้เสียติดลบห้าอยู่อันดับแปดของลีกครับตกรอบแม่งทุกทุกถ้วยทุกรายการ ส่วนแอสตันวิลล่าปีนี้ก็เป็นม้ามืดนะครับเตะสิบแปดเกมมีสามสิบเก้าคะแนนอยู่อันดับสามเป็นอันดับสองร่วมกับลิเวอร์พูลแต่ลูกได้เสียน้อยกว่า line up คาดการณ์ยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแองเดรโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายขวาชอดาโลเซนเตอร์บารานอีเวนส์ มิดฟิลด์อัมราบัตแม็กโทมิเน่แนวรุกกานาโชแองโทนีบูโน่แฟนันและก็ อาจจะเป็นแรดฟอร์ดหรือฮอยลุนก็ไม่รู้นะครับช่างแม่งนะฮะ ก็ คอนเทนต์ตลอดนะครับมีอะไรให้เราได้ สนุกสนานนะครับตลอดนะแมนยูสนุกบ้างเครียดบ้างนะครับส่วนใหญ่หนักไปทางเครียดส่วนวิลล่ามาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับมาร์ติเนส ประตูแชมป์โลกแบ็กซ้ายขวาโมเรโนคอนซาเซนเตอร์คาร์ลอสลองเล่ กราบซ้ายขวาปีกซ้ายขวาครับแรมซี่ไบลี่ครับมิดฟิลด์แม็กกินดักลาสลุยครับเดียบี้เป็นหน้าต่ำวัตกินหน้าเป้านะครับอืมกูละกลัวเหลือเกินเลยวัตกินเนี่ย แน่นอนแมนยูดีกว่านะครับเรื่องของประวัติศาสตร์อะไรที่ผ่านมามันหอมหวานอยู่แล้วครับแมนยูนี่มันเก่งในอดีตนะฮะเตะสิบ เตะมายี่สิบสามเกมแมนยูชนะไปถึงสิบหกเสมอห้าและวิลล่าชนะสองนี่คือสถิติสิบปีให้หลังนะครับยังโหดขนาดนี้ ฟอร์มแมนยูห้าเกมล่าสุดครับเรียกว่าแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งเกมครับสี่เกมล่าสุดเขาชนะใครไม่ได้ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ ส่วนวิลล่าชนะสามเสมอสองเกม อ่ะวันนี้ครับราคาแบบนี้ก็ขอลุ้นทีมรักแล้วกันนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ววิลล่าต่อครึ่งลูก ก็ได้ครับเพราะว่าวิลล่าฟอร์มดีกว่าแมนยูเละเทะมากครับถึงเล่นในบ้านผมก็มองว่า โอ้ไม่ไหวครับแต่ว่าวันนี้ถ้าแมนยูมาไม่เป็นรองผมมองว่าวันนี้แมนยูไม่แพ้ต่ออ่าเล่นราคาเสมอไว้แล้วกันไม่ต้องกดต่อครับคุณผู้ชมผมว่าแมนยูไม่แพ้แน่ๆในบ้านครับมึงไม่ชนะนัดนี้จะไปชนะนัดไหนนะยูไนเต็ดเอ้า ฝากไว้ด้วยครับห้าคู่ห้าตัวพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ในวันนี้ขอให้คุณผู้ชมทางบ้าน รับชมฟุตบอลดูฟุตบอลให้สนุกนะครับ Merry Christmas นะฮะเดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมกลางสัปดาห์อยู่วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ